สวัสดีสวีดาเราน้องรักทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่จะพาทุกคนไป 100,000 เมตร ไปตามหาความลับกันว่าที่นั่นมันมีอะไร จากคอมเมนต์ทั้งหลายทั้งแหลแบบโอ้อยากให้พี่ไป 100,000 มาก มาได้อยากไป 100,000 ได้เลย แต่การจะไป 100,000 ได้เราต้องใช้รถที่มันสะดวกสบายนิดนึงนะเพราะถ้าใช้รถที่มันลำบากลำบนเกินไปคลิปนี้น่าจะประมาณสัก3 วันได้ <laughs> เพราะธรรมดาขับไป 100,000 เมตรโอ้ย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 กระเด็นกระเด็นเฮ้ยเดี๋ยวนะเราต้องการล้อใหญ่สิเฮ้ยทดลองกันนะว่าบั๊กยังใช้ได้หรือเปล่า F และ Z พร้อมกันโอเคดูเหมือนจะยังได้อยู่นะก็ต้องจับไม่ถึงไอ้อย่ากกิ้งไปไหนซิหัวชาร์จหัวชาร์จ หงุดหงิดแล้วนะปึ๊บชาร์จลงไปโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ก็เอาตั้งไว้หน้ารถด้านหน้าอย่างนี้เลยอ่ะประมาณนี้ฝาปิดคงไม่ได้ปิดใช่ไหมสตาร์ทได้โอเคโอเคบั๊กยังใช้ได้แม้มันจะมองทางยากนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรอันดับแรกเราต้องเปลี่ยนล้อเป็นล้อใหญ่ด้วยทุกคนเพื่อที่ความโอ้โหสี <laughs> ใส่สีซะนึกว่ารถเรืองแสงเถอะโอ้หิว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 เราต้องเอาอาหารไปด้วยอาหาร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 ไม่เอาโอ้มันอยู่ข้างบนลืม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 เราก็หาไปว่าเบอร์เกอร์อยู่ไหนเราก็ลืมไงไม่เคยกินข้าวที่บ้านนานแล้วมาดูกันว่าจะใช้เวลาขับไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่จะสรุปรวมตอนท้ายให้อีกทีนึงว่ากี่นาทีนะในการเดินทางไป 100,000 เมตรแล้วเราก็ไม่น่าจะต้องแวะอะไรเลยหรอมั้ง เพราะว่าอะไรแบตมันก็ชาร์จตลอดอะ เนี่ยแบตไม่มีลดเลยเอ้ยเย้ยเย้ยเย้ยนอกจากรถเราจะไปคว่ำคว่ำคว่ำนั่นไงคว่ำจริงๆคว่ำคว่ำอย่างไว นอกจากอาหารกับอาหารมันก็มีแค่อาหาร มีแค่อาหารอย่างเดียวมั้งที่น่าแวะเอานอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยว่าไปตอนนี้คุณจันเดลเขาประกาศไปแล้วว่าเขาส่งมอบแมปนี้ให้คนอื่นพัฒนาต่อแล้วเพราะว่าเขาทนแบกรับคำด่าอะไรต่างๆไม่ไหวอีกต่อไปซึ่งตอนนี้เราก็ต้องดูว่าคนใหม่ที่มาพัฒนาต่อเนี่ยจะอัปเดตอะไรให้เราหรือเปล่านะเพราะจากอัปเดตล่าสุดสุดท้ายที่เขาอัปเดตมาเนี่ย season pass skin ทุกอย่างก็เป็น skin เก่าหมดจริงๆที่มันไม่เข้าตัวเพราะมันเป็น skin ที่พี่มีหมดแล้วไงมันคือ skin ซ้ำทั้งหมดเลยที่ไปไล่ดูมานะมันก็เลยไม่มีอะไรเข้าตัวเลยนอกจากรถใหม่และไอ้ season pass ที่ต้องทำ5รอบรถมันก็ไม่ได้ดูน่าสนใจขนาดนี้น่าทำอ่ะไอ้2คันที่แถมมาใน season pass อ่ะอย่างโอ้โหเสียดายเงินอ่ะพูดตรงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยจริงละรู้สึกเสียดายเงินอ่ะจริงๆแบบรถที่มันเสียเงินมันสมควรจะดีมากกว่านี้อีกสักหน่อยนึงอ่ะมันรู้สึกว่ามันห่วยเกินไปจริงๆนะอย่างน้อยที่เฮ้ยโบสเหรอเฮ้ยโบสเฮ้ยไม่ได้เจอในทะเลทรายนานมากโบสแวะสักหน่อยไหมน่าจะดีเราพอมีอะไรไปสู้ไหมพี่ว่าพี่น่าจะพกอาวุธมาบ้างอยู่นะอ่ะมีมีดเงินเล่มหนึ่งแค่นี้ก็น่าจะพอ พอปราบเจ้าบักจอนมามีดมามีดเอาเฮ้ยติดอะไรอ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาบักจอน บักจอนอยู่ไหนบักจอนหายตัวมาเอาสมดอยก่อน บักจอนบักจอนเจอแล้วเฮ้ยจอนเฮ้ยออกมาถ้าเขาไม่ออกมาแถวค่าตอนเนี้ยมีดจะจมดินนะ สวยสวยงามงดงามบักจอน 4-5 ทีเรียบร้อยตายต้องระวังเรื่องการเดินไปเก็บมีดแล้วเดินเตะมันด้วยนะเฮ้ยแล้วทำไมกระเป๋ามันลอยแปลกๆนะแปลกๆนะลอยได้ถามว่าพี่เห็นสปอยหรือยังที่เขามีอะไรนะระบบสูบลมเข้ามาใหม่ใช่ไหมเห็นแล้วนะอันนั้นน่ะแต่ก็ถ้ามีมันก็น่าจะสนุกขึ้นอีกน่าจะเดินทางแบบทุลักทุเลมากขึ้นอันนี้ต้องเบาก่อนตกสะพานเฮ้ยโอ้โห trouble car ขวางอยู่ตั้งแต่แรกเลยเหรอเฮ้ยอย่ายิงเครื่องยนต์นะเว้ยเฮ้ยอย่ายิงเครื่องยนต์โอเคยิงด้านหลังได้ห้ามยุ่งกับเครื่องยนต์เด็ดขาดน้ำมันไม่ต้องเอาเครื่องยนต์นี่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมมือหมุนทำไมมือหมุนเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตกได้ไหมตกก็เริ่มใหม่อะดิโอ้ มาเอาใหม่เดี๋ยวรอบนี้จับเวลาให้ด้วยนี่กดจับเวลาไปเลยสตาร์ทรู้สึกมันบังหน้าจอคนเดิมเมื่อกี้ล้อมันหมุนน่ะล้อมันหมุนหมุนมือมันหมุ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 นแล้วมันก็ตกสะพานไปเลยก็ยังเป็นความรู้สึกที่ว่า167นี้มันก็ยังเร็วกว่า800ของรถคันอื่นอยู่ดีเอ้ยไม่ใช่100 800 180ของรถคันอื่นอยู่ดีดูตัวเลขข้างบนสิมันแบบ167นะแต่ว่าเลขมันพุ่งอะเลขไมล์กับเลขข้างบนมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่เลยรู้สึกครับแบบนี้มันก็จะมีล้มกิ้งกันบ้างนะแต่ว่ารถมันพลิกได้ไงแล้วไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากเฮ้ยเดี๋ยว ร้านลุงใครที่บอกว่าร้านลุงหายใครนะมันมีน้องอยู่คนหนึ่งนี่แหละบอกว่าร้านลุงหายผมตามหามาหลายครั้งแล้วนี่ไงร้านลุงยังอยู่ปกติเลยแต่เกิดน้อยเฉยๆโอ้น่าสนใจขึ้นมาแล้วสิคราวนี้เราไม่ต้องดับรถเพราะว่าแบตไม่มีวันหมดไหนไปดูร้านลุงกันหน่อยสวัสดีลุงแทบจะหยิบออกมาได้เลยมีนะมีทุกอย่างเหมือนเดิมปกติเลยคิดถึงจังเลยลุงเป็นไงบ้างลุงสบายดีเปล่าลุงน่าจะสบายดีอยู่นะและยังมีร้านลุงอยู่ก็แปลว่าเรายังสามารถเอาน้องสมดอยมาขายกันได้โอเคมันดีมากได้เวลาฟาร์มขยายกระเป๋าสักทีรู้สึกว่าช่วงนี้ปั๊มอาวุธเล่นอาวุธมันเริ่มจะแน่นคลังนะช่วงนี้ YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือนเลยทุกคนถ้าของใครมันไม่แจ้งเตือนพี่ฝากกดติดตามออกแล้วกดติดตามใหม่กดกระดิ่งใหม่อีกรอบนึงนะเราจะชนะอัลกอริทึมไปด้วยกันนะทุกคน 100,000 เมตรยากที่สุดก็ตรง 5,000 แค่นี้แหละชอบตกจริงๆเลยสะพานอันนี้มันบังสายตาด้วยเล็งผิดนิดเดียวเอ้ยโบสถ์นี่ไงอยู่ปกติทุกอย่างนะหรือเขาแก้ให้มันเห็นบ่อยขึ้นแล้วหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้เขาอาจจะแอบซุ่มแก้เงียบๆก็ได้ปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้ตรงนี้มือมันหมุนพอมือมันหมุนปุ๊บไปต่อไม่ได้เลยงงมากงงมากๆมากๆงงไปโอเคหลุดพ้นจากตรงนั้นมาได้แล้วก็หมดแล้วโล่งอันนี้ก็อัดยาวไป ร้านลุงกลับมาเจอบ่อยอีกแล้วนะตอนแรกร้านลุงคือหายไปนานมากแบบไม่เจอเลยอะ่ะเมื่อวานที่เราขับกันก็ไม่เจอเลยแต่วันนี้กลับมานะกลับมาเอาละจุดที่2ที่เราต้องเฝ้าระวังเบรกหน่อยเบรกหน่อยถ้าเราโดนยิงเครื่องหายนี่เราอาจจะไปต่อจากตรงนี้ไม่ได้เราจะต้องระวังกระสุนนิดนึงยิงมาเลยด้านหลังอะยิงด้านหลังนะอย่ามายิงด้านหน้าอย่ายิงด้านหน้าขอแค่อย่ายิงด้านหน้าพอ ดีมากเครื่องยนต์ยังอยู่ยิงอะไรก็ยิงไปอย่ายุ่งกับหน้ารถพอโอเครอดแล้วทุกคนโอเคผ่าน 10,000 ได้ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วนอกจากค่าความหิวของเราอย่างเดียวโอ้โหทับเบิลคาร์คันหนึ่งไงรถไฟไหม้นี่ขับรถไม่ระวังอะดิรถไฟไหม้เลยเป็นไงเราแต่กระจกคันนี้มันมืดกว่าจริงๆนะเดี๋ยวเปิดข้างนอกให้ดูข้างนอกยังสว่างเลยดูข้างในมืดตื้อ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 ปิดปิดปิดประตูกันเฮ้ยร้านลุงร้านลุงร้านลุงแหมไม่เจอกันนานลุงก็มาซะบ่อยเลย3ล้านแล้วลุงสมดุยเฮ้แปลกๆนะอ๋อกลางคืนมันไม่มีแสงแดดแบตรถโอ้กลางคืนไม่มีแดดแบตรถทุกคนโอ้ขับตอนกลางคืนนี่อันตรายแฮะเอาแล้วแบตเริ่มไหลแล้วคือคันใหม่แบตไหลเร็วด้วยปั๊มน้ำมันพลิกแล้ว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 โอ้โห ท่านเดี๋ยวย้อนสอน <laughs> เดี๋ยวเสียเวลาท่านตาท่านยายสันตายายสันตายายโอ้ช่วยอวยพรให้ผมไปถึง100,000อย่างปลอดภัยด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยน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 เฮ้ยแต่ทำไมมันขย่มอย่างนั้นเอเลี่ยนสวัสดีเอเลี่ยนเราคือเพื่อนกันขออัปเดตอะไรของเอเลี่ยนมาย่างไหนขอลองหน่อยดิขับผ่านแสงเลยวุบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนายจะไม่ทำอะไรฉันเลยเหรอสงสัยเราเป็นมิตรอะวันนี้เราแต่งตัวเป็นมนุษย์ด้วย <laughs> เขาเลยก็คิดว่าเอ้ยเราจะเป็นคนปกติอยู่เขาก็เลยไม่ทำร้ายอะไรเรานะ 15,000ไม่ต้องแวะไม่มีอะไรเลยอาหารก็ไม่มีใช้เวลาในเกมไป1วัน1คืนแล้วนะในการเดินทางมาถึง 15,000โดยที่ไม่ได้แวะอะไรเลยแต่เดี๋ยวอาจจะต้องมีแวะกันบ้างนะเพราะว่าค่าความหิวนี่เริ่มล่อยหลอมากมายเดี๋ยวเราอาจจะต้องแวะที่ 20,000 เพื่อโอ้ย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 กิ้ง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 แล้วมีคนยังถามเรื่องกระเป๋า8อยู่แต่ถ้าพี่แนะนำก็อย่าไปเอามันเลยมันเอามาใช้แล้วมันไปเอาปืนเชือกยากนะสำหรับใครอยากเล่นสายปืนเชือกนะแต่ถ้าไม่อยากเล่นสายปืนเชือกก็ หาตามบ้านเล็กๆมันก็มีอ่ะแวะทุกหลังดูโอกาสเกิดมันก็มีแต่ประมาณสัก 10-20% มันน้อยโอกาสเกิดใน 20,000 มันเยอะไอ้ 25,000 กับ 20,000 เยอะกว่าแถวๆ 20,000 ตรงเสาไฟเสาวิทยุเสาไฟอีกแล้วเสาวิทยุเนี่ยประมาณสัก 40% ไม่ถึงอะประมาณสัก 30% ส่วนแถวหมู่บ้านคาวบอยก็สักประมาณ 35-40% ประมาณนี้มันไม่ได้ออกทุกรอบอะแต่ถ้ามันออกแล้วมันออกบ่อยๆแต่ตอนนี้มืดละเริ่มมืดละทรมานละ รู้สึกร้านลุงมาถี่ขึ้นนะเนี่ยแสดงว่าเขามีการปรับแล้วแน่นอนเพราะตอนแรกๆรู้สึกร้านลุงมันหายไปเลยจริงๆนะหลังๆมาคือขับแทบไม่เจอตอนนี้กับเจอถี่อีกแล้วเอาถึง 20,000 แล้วเลยเนี่ยไหนๆไปหาของกินแป๊บนึงมีของกินเป้า ถุงเล่ปลอมๆกินก็ไม่ได้เหมือนเดิมมีกระเทียมอันนึงแค่นี้หมดแล้วใครที่รอพี่กิจขับ UFO รอไปก่อนยังสุ่มไม่ออกแล้ว Robux ในการสุ่มของเราก็เหมือนจะไม่พอแล้วด้วยที่ประมาณ 20,000 ตอนนี้เราใช้เวลาทั้งหมดประมาณ14นาทีนะทุกคนโอเคไปต้องไป 20,000 อีก5รอบกว่าจะครบ 100,000 ไปยาวไปยาวไปทุกคนในเมื่อ 25,000 เราไม่สามารถพิชิตได้ตอนนี้ก็คือไม่มีเวลาแวะนะแต่ก็ งั้นขับรถกลับก็ไม่หายแล้วใช่ไหมงั้นขับหนีเลยแล้วกัน <laughs> จะได้ไม่เสียเวลานะแล้วเดี๋ยวเลย 25,000 ไปแล้วเราก็ค่อยไปตามหาอาหารแต่ตอนนี้แบตเราเหลือ 58% แล้วกลางคืนทำไมมันยาวนานเหลือเกินนะอันดับแรกรถเราใหญ่นะเราจะไปได้อยู่ใช่ไหมก็ต้องไปให้ได้ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าชะลอตัวอย่าชะลอตัวเฮ้ยอย่าชะลอตัวขับไปเฮ้ยติดไหลติดไหลไอ้ได้อยู่หนีพ้นอยู่โอเคทุกคนตอนนี้พ้นหมู่บ้าน 25,000 เมตรไปแล้วหมู่บ้านคาวบอยเฮ้ยแต่ถ้าเราขับไปเรื่อยๆแล้วฝนมันจะหยุดไหมเนี่ยเพราะเราไม่ได้ป่าหมู่บ้านคาวบอยถ้าฝนไม่หยุดทำไงอะถ้าฝนไม่หยุดก็คือแบตเราชาร์จไม่ได้เลยนะอันนี้เดี๋ยวอาจจะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่เราฆ่าพวกคาวบอยได้แต่ต้องดูกันก่อนว่าฝนหยุดตกไหมอันนี้คือขับเลยมาประมาณมันเมตรแล้วโอ้ยโอ้ยเพราะถ้าไม่มีแสงแดดส่องนี่ไปต่อไม่ได้แน่นอนทุกคนพันแล้วแต่แดดยังไม่ออกเหรอเราต้องลองไปดูสัก 2,000 ก่อนปะ 2,000 แล้วแต่ฝนยังไม่หยุดตกนะเพราะเราไม่ได้ป่าหมู่บ้านน่ะแย่แล้วทุกคนอย่างนี้คือ ยังไงอะรถเราก็จะไม่มีแบตอะดินี่เรากำลังไปตามล่าวันพีที่ 100,000 เมตรนะทำไมทำอย่างนี้โอ้ 3,000 เมตรแล้วก็ยังไม่หายนะดูท่าแล้วยาวไปยาวไปโอ้ยโอ้ยฟ้าผ่าอีกเฮ้ยหยุดแล้ว 3,000 เมตรคือหยุด3,000 เมตรโอ้โหเท่ากับว่าถ้าเราต้องขับย้อนนี่ก็คือขับย้อนไป 3,000 เมตรเลยนะ 3,000 เมตรคือฝนหยุดนะถ้าฝนหยุดได้ก็แปลว่าหมู่บ้านคาวบอยยังหายได้เหมือนเดิมแต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะยังไม่ขับกลับไปดูเอาไว้เดี๋ยวรอบหน้าค่อยพากลับไปดูว่าขับย้อน 3,000 เมตรได้เอ๊ะแต่เราก็ขับกลับได้อยู่นะแป๊บนึงนะเราพอดเวลาไว้ก่อนนะตอนนี้19นาทีนะแล้วตอนนี้อยู่ที่ 28,800 นะเดี๋ยวเรากลับมาสตาร์ทเวลาตรงเดิมเดี๋ยวพาขับกลับย้อนไปดูก่อนแต่ตอนนี้แบตไหลลงอย่างเดียวเลยอะแบตไม่ชาร์จเลยอะเผื่อวันนี้เราจัดดวงดีแล้วก็ได้เลกันอีกสักหนึ่งกระบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้ทุกคนรอบนี้ต่อให้ฝนหยุดเห็นไหมพวกมันยังอยู่ครบทุกตัวเลยเฮ้ยไม่ได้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 โอ้โห น่ากลัวมากแล้วดูมันตั้งแนวรบโอ้โหน่ากลัวจริงๆแต่ประเด็นคือตอนนี้แบตไม่ชาร์จจ้ะทุกคนต่อให้ใช้ bug แบตก็ไม่ชาร์จแสดงว่าต้องแบตเต็ม100นะเดี๋ยวอันดับแรกเราต้องหาอาหารก่อนตอนนี้เราใกล้จะตายแล้วทุกคนท่านตาท่านยายทำไมท่านใจร้ายท่านไม่ฆ่าเราคาวบอยร้ายกาจพวกนั้นให้กับข้าเราบ้านนี้น่าจะมีของกินเราน่าจะต้องถอดแบตออกมาชาร์จให้เต็ม100ก่อนแล้วค่อยประกอบใหม่แน่ๆเลยเพราะว่านี่พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะเนี่ยแดดลงเปี้ยงตรงเปี้ยงแบตไม่เข้าเลยแบตไม่เข้าเลยต้องถอดก่อนจริงๆทุกคนอ้าวนอนเฮ้ยอย่าเพิ่งตกมาที่อุกกาบาตอะชาร์จแบตก่อนโอเคตอนนี้แบตกำลังชาร์จเข้าไปแบบทีละติดทีละติดอยู่นะโอเคสรุปแล้ว bug มันทำได้แค่ตอนแบต 100% ทุกคนถ้าแบตเริ่มลดไปแล้วไม่ได้นะ ขออาหารหน่อยดิขออาหารหน่อยแปะแปะแปะเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งมีพิซซ่าเดียวนี่แหละที่ต้องการขอแค่นี้เดียวพอไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันตามน้องมันตามแย่แล้วแย่แล้วมาเจอกันหน่อยหนูระหว่างนี้เราก็ต้องรอแบตเต็มก่อนนะแบตเต็มเราถึงจะใช้ bug ได้อีกทีหนึ่งโอ้โหแล้วกว่าจะเต็ม100ฟ้าจะมืดอีกรอบหนึ่งก่อนไหมล่ะแล้วพอฟ้ามืด bug ก็ใช้ไม่ได้อีกมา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 แบตเต็มแล้ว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 แบต ตั้งพร้อมวางปั๊บโอเคแบตมาเสียบเสียบเสียบไว้เสียบไว้โอเคแล้วก็ จานชาร์จแบตปั๊บโอเครับแสงแดดเต็มที่ไปเราต้องรีบไปต่อกันแล้วหิวอีกแล้วอะโอ้โหแล้วพายุมาอีกตรงนี้แวะไม่ได้มีพายุเดี๋ยวโดนพายุดูดโอ้โหมองก้อนหินเล็กๆกับต้นไม้ต้นอะไรมองไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้โหบังถ้าเราย้ายแผ่นโซลาร์เซลล์มาฝั่งนี้สิอ่ะน่าจะดีขึ้นดีขึ้นเยอะตอนนี้แบตไม่ลดแล้วเราต้องทำความเร็วเก็บสถิติกันหน่อยเราต้องการอาหารแบบรุนแรงมากตอนนี้เพราะว่าเลือดเราลดรัวๆปั๊บกินมีอีกไหมมีอีกไหมเหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะมีอันเดียวไปแล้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 วอันเดียวก็ยังดีเดี๋ยวข้างหน้าค่อยว่ากันใหม่28,800นะยังไม่ลืมยังไม่ลืมเดี๋ยวจับเวลาต่อไม่งั้นเดี๋ยวน้องๆคอมเมนต์รันอีกช่วงนี้คอมเมนต์ toxic ในช่องเราเริ่มเยอะนะแต่ว่าคอมเมนต์ที่น่ารักก็ยังเยอะเหมือนเดิมเราก็จะปล่อยผ่านพวกคอมเมนต์ที่แย่ๆไปแต่ว่าตอนนี้เราไม่สามารถปล่อยผ่านความมืดได้จริงๆแบตลดอีกแล้วงั้นเดี๋ยวสว่างปุ๊บเราต้องรีบชาร์จแบตเลยนะรอบนี้ห้ามพลาดเลยมันน่าจะขับได้ประมาณคืนนึงอยู่นะโอเคจับเวลาต่อนะ continue ไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลดความลดความถ้าวางเครื่องได้มุมนี้มันก็จะไม่บังจอเราโอเคไป โบดอีกแล้วเหรอเสียใจด้วยนะฉันรีบนะไม่มีเวลามาเล่นกับไอ้บักจอนบักสมดอยพวก monster กระจกกระจอกไม่ต้องเอามาหลอกแบบนี้โอเคหมู่บ้าน 30,000 ไม่มีนะตอนนี้เขาย้ายออกไปเรียบร้อยแล้วนะเราจะไม่ stop เวลาแล้วนะไม่ว่าเราจะหยุดพักหยุดหาอาหารหรือชาร์จแบตใดๆก็ตามแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าไอ้นี่จริงๆนะว่าเลขพอมันเลยช่วงประมาณสัก 25,000 ขึ้นมาเนี่ยเลขที่เราแบบขับรถมามันขึ้นช้าลงมากๆจริงๆนะมีความรู้สึกว่าจากแบบ 20,000 มา 30,000 แบบ 30,000 ไป 40,000 นี่คือแบบมันช้าลงแบบเห็นได้ชัดเลยอะแล้วตอนนี้ท้องของเราหิวจนแบบไส้กิ่วมากแล้วทุกคนแล้วก็เสาวิทยุนี่เราสามารถเจอได้ทุกๆ 20,000 นะ 20,000 40,000 60,000 80,000 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆขออะไรกินหน่อยมีของกินบ้างไหมก่อนมีกระเทียม1อันคุ้มค่าที่น่าจะแวะเท่าไหร่พริก1อันเหรอ ยังเฮ้ยบ้าน2ชั้นน่าจะพอได้ดับเครื่องก่อนตอนนี้เราต้อง save แบต save แบตของกินของกินชายผู้หิวโหยไม่มีอะไรกินเลยสวัสดีเฮ้ยสวัสดีปั๊บ1อัน1อันเฮ้ยมีปืนนี่นะโหปืนเพียบเลยอย่างงี้สบายขอข้อมูลก่อนตายซะไม่มีปืนมีปืนอาหารทอฟฟี่ทอฟฟี่ขี่ได้แล้วได้อาหารแล้วเอ๊มีแค่นี้เหรอโอ้ยข้างนอกอีก1ตัวแต่ข้างนอกเหมือนจะไม่มีนะมีปืน2บอกเลยเอ๊ะรู้สึกเขาทำให้กลับมาเจอปืนง่ายขึ้นหรือเปล่าเนี่ยพายุรุนแรงเหลือเกินน่าจะใกล้สว่างแล้วนะแต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอ่ะยังต้องไปกันต่อรถของเรามันแข็งแกร่งพอจะต้านทานลมได้อยู่แล้วไม่มีอาการสะบัดไม่มีอาการส่ายใดๆทั้งสิ้นพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นยังใกล้ขึ้นแล้วอ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาแบตลงมาชาร์จก่อนนี่เราสามารถถอดออกได้ไหมแล้วใส่ใหม่ปุ๊บไม่ขึ้นแฮะไม่เป็นไร ถอดทั้งลูกมาเลยเอามาชาร์จก่อนโอเคตอนนี้แบตกำลังชาร์จเราก็ทำการฟาร์มอาหารด่วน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 มาหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลเราต้องไปแบบรวดเร็วเพราะแบตมันใช้เวลาชาร์จนานอยู่นะกว่าจะเต็มเราจะต้องพยายามขับกลางวันให้ได้นานที่สุดอาหารอันนี้น่าจะพอประทังชีวิตได้แล้วอุ้ยอาหารน้อยมากเลยอ่ะหลังๆอ่ะเต็มยังจะเที่ยงแล้วนะพระอาทิตย์ใกล้จะไปแล้วนะโอเคเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วไปรอบนี้บังนิดนึงแต่ไม่เป็นไรบังแค่นิดเดียวยังพอมองเห็นทางอยู่อันนี้เรารีบอัดไปก่อนเลย 40,000 ตอนนี้ผ่านมาแล้ว30 นาทีนะนี่ขนาดใช้รถที่เร็วแล้วก็แทบจะไม่ต้องหาทรัพยากรที่สุดแล้วนะและตอนนี้เราได้เดินทางเข้าสู่ 50,000 เป็นที่เรียบร้อยครึ่งทางของการเดินทางใช้เวลาไปทั้งหมด36 นาทีซึ่งโอ๊ยโอ๊ยบอกเลยว่า36 นาทีไม่ใช่น้อยๆเลยนะเพราะการขับรถอย่างเดียวมันเมื่อยนิ้วมากเลยยังไงล่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหิวหิวเดี๋ยวอย่าเพิ่งคว่ำหิวหิวเหลือเกินพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วแต่หิวมากประหยัดแบตไว้ก่อนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะตอนนี้รถเรามันสั่นมากเลยอะน่าจะเกิดจากบั๊กที่เราทำนี่แหละอุ้ยมีแค่นี้เหรอเอ้ยเดี๋ยว โอ้โห ฮึบวิ่งกระโดดกระโดดเบอร์เกอร์นี่แหละอันนี้แหละช่วยเรารอดคืนนี้แน่นอนไปต่อไปต่อต้องรีบไปก่อนที่พระอาทิตย์จะหมดเพราะว่าพอพระอาทิตย์หมดแบตจะเริ่มลดแล้วเดี๋ยวเราจะลำบากแต่ว่าแบตมันก็พอวิ่งได้ทั้งคืนอยู่นะก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเอาแล้วพระอาทิตย์ตกแล้วบ๊ายบายลาก่อนนะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยเดี๋ยวอะไรแปลกๆเดี๋ยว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 เอ๊ะต้นไม้ทะเลทรายต่อไป นี่คือสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการทำฟาร์ม เอ๊ะ คุ้นๆ หมู่บ้านที่30,000เหรอเขาย้ายมาตรงนี้เหรอโอ้ใช่เลยดับเครื่องก่อนเลย ด้านในนี่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมไม่มีตัวประหลาดไม่มีอะไรโอ้คิดว่าเขาออกไปแล้วนะเนี่ยเฮ้ย ประตูทำไมมันเป็นอย่างนี้โอ้ยนี่อ๋อไออันเดิมปะจดหมายเดิมอ๋อไดอารี่อันเดิมแม่นึกว่ามีจดหมายใหม่เพิ่มเข้ามาก็ดูแล้วยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะไฟยังไม่มีผลอะไรกับเรานะใครที่คิดถึงแวะมาได้เขาย้ายหมู่บ้าน30,000มาอยู่ที่60,000อยากอย่างเดียวอะอยากให้มีอาหารอยู่ที่นี่บ้างจะได้ไม่ต้องไปแวะตามหาที่อื่นต่อเดี๋ยวเปิดไม่ได้เหรอเห็นวิบวับวิบวับนึกว่าเปิดได้ไปเรายังต้องเดินทางกันไกลอีกต่อ อุกกาบาตอันนี้ทางแยกนี้เราต้องเลี้ยวซ้ายโอเคไปนี่แต่ยังมีเสานะเสาวิทยุก็ยังอยู่เห็นไหมทุก20,000จะมีเสาวิทยุ 20,000 40,000 60,000 จริงๆถ้าเราจอดรถอยู่เฉยๆนี่อุกกาบาตจะทำอะไรเราไม่ได้นะ ถ้า <laughs> เราขับรถไปเรื่อยๆนี่อุกกาบาตจะหล่นใส่เราไอ้โดนทุกดอกแล้วบอกว่ารักกันนี่ราชาแห่งทะเลทรายนะเว้ยพี่ว่าเราต้องไปจอดบ้านนั้นจอดบ้านนั้นจอดบ้านนั้นไม่งั้นเราจะตายแน่นอนโอ้ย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 เราถือว่าแวะหาอะไรกินแล้วกันนะทุกคนนะอุ้ยมีรอ2ตัวเลยเหรอหวังว่าในนั้นจะไม่ใช่อะไรที่มันแบบว่างเปล่านะเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่านี่หมดเกลี้ยงขอแค่มีอาหารว้าวมันต้องอย่างนี้กระเทียมก่อนเลยอร่อยนะในชีวิตจริงพี่ก็ชอบกินมากเลยกระเทียมเนี่ยขอแบบเต็มๆเลยเต็มๆนี่ช็อกโกแลตโอเคแน่นตับเต็มเปี้ยปืนไปสักกระบอกแล้วกันแล้วก็ไปต่อได้จ้ายาวๆอย่างนี้รถสั่นเหลือเกินตอนนี้แดดขึ้นแล้วจอดก่อนจอดก่อนเดี๋ยวเราหาอะไรกินด้วยแล้วก็ไปชาร์จแบตด้วยรู้สึกรถสั่นเหลือเกินเดี๋ยวเพื่อความรวดเร็วเราต้องหันหน้ารับแดดไว้แดดอยู่ฝั่งนี้แดดอยู่ฝั่งนี้ ปักปักมาปักปักอย่าสั่นปักรู้สึกมาพื้นที่หลังๆนี่สั่นเหลือเกินตอนนี้สั่นยันมือเลยดูแขนดูแขนรู้สึกว่า map โหลดไม่ไหวนะมาเกิน limit ของ map กันแล้วทุกคนตอนนี้มาตอนนี้เราต้องการอาหารแล้วก็แบตก็ค่อยๆชาร์จไปอยู่คือสั่นมากอะบ้านเบิร์นสั่นหมดทุกอย่างขอของกินหน่อยมีช็อกโกแลตมีปืนอีกไหมเฮ้ยมีนะนี่ไงปืนแสดงว่าเขาปรับให้ปืนมันเจอง่ายขึ้นเหมือนแต่ก่อนแล้วว้าวดีมากเลยอะแบบนี้น่ารักที่สุดเลยอันนี้เอาติดรถไปบ้างเราจะได้ไม่ต้องไปหาอาหารข้างหน้าเวลาเราหิวนะเต็มยังเกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้วน่าจะได้อาหารอีกสักชิ้นหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของดีโดนัทหนึ่งแล้วก็ทอฟฟี่อีกหนึ่งป่ะเมื่อกี้เห็นอ่ะทอฟฟี่อีกหนึ่งพอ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 ไปเราต้อง เล่นเป็นฮอกกี้เลยเขี่ยเป็นฮอกกี้เลยอ้อ ดูท่าจะไม่ไหวแล้วสั่นมากเลยอ่ะจะไปถึงแสนไหมก็สู้สุดใจอยู่นะทุกคนไม่ได้ว่ายอมแพ้แล้วทำไมอยู่ๆรถเร่งไม่ออกเนี่ยรถเร่งไม่ออกทุกคนมีอะไรผิดปกติแน่นอนโซลาร์เซลล์หรือเปล่าโอเคน่าจะติดโซลาร์เซลล์นะเมื่อกี้ไปละแล้วตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่ 70,000 เมตรเป็นที่เรียบร้อย เวลาที่ใช้ไปทั้งหมด55นาทีแล้วนะช่างเป็นเวลาที่รู้สึกเหนื่อยเหลือเกินรู้สึกต่อแต่ยังไงก็ไม่รู้ทุกคนและตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่ 80,000 แล้วทุกคนลุ้นพร้อมกันไหม 80,000 จะมีอะไรพิเศษไหมนะ 80,000 80,000 80,000 ไม่มีอะไรนอกจากเสาวิทยุ1อันทุกคน 80,000 ไม่มีอะไรเลยโอเคไปกันต่อ มุ่งหน้าสู่ 20,000 เมตรสุดท้ายทุกคนอันนี้ใช้ไปแล้ว1ชั่วโมงถ้วนๆเลย 80,000 สำหรับใครอยากขับตามมาก็ตามมานะครับตอนนี้มือพี่นิ้วพี่ชาไปหมดแล้วเฮ้ย Trouble Car เฮ้ยไอ้ Trouble Car เอ้ยไอ้เฮ้ยไม่มี Trouble Car โผล่มาด้วยเหรอโอ้แสดงว่า Trouble Car ก็ยังโผล่มาได้ทุกๆ 5,000 เมตรเหมือนเดิมสินะตกใจเลยไม่คิดว่าจะมาแล้วก็ยังมีโบสถ์มีเจอร้านลุงมาด้วยนะตลอดทางยังเจออยู่เรื่อยๆเหมือนเดิมโอ๊ยทำไมรถเสียศูนย์นะโอ้ยอุกกาบาตอุกกาบาตตกอีกแล้วตลอดทางนี่คือฝ่าวิกฤตชีวิตโอ้โหอะไรนักไม่รู้ไม่ใช่เดินทางสะดวกนะมันไม่ได้ขับรถเฉยๆนะเนี่ยยังดีที่ว่ามันเป็นรถไฟฟ้าไงเราไม่ต้องเติมน้ำมันเครื่องไม่งั้นนี่อาจจะใช้เวลานานกว่านี้นะในการมาพี่ว่าน่าจะ2เท่าเลยแหละต่อให้เป็นเจ้ามันม่วงที่กินทรัพยากรน้อยแต่เราก็ยังต้องหาทรัพยากรมาเผื่อนะและตอนนี้เราได้เดินทางสู่ 90,000 เป็นที่เรียบร้อยไม่มีอะไรนะซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีอะไรเป็นพื้นที่โล่งๆหมดเลยใช้เวลาตอนนี้1ชั่วโมง6นาทีนี่ใช้เวลา6นาทีเองเลยเนี่ยในการเดินทางมา 10,000 เมตรแบบไม่แวะเพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้หิวนะเราเลยไม่ต้องแวะแต่ถ้าเราหิวเราก็ต้องแวะรถสั่นไปหมดแล้วแบบปวดตามากเลยทุกคนดูความสั่นดิอะปวดตาไปด้วยกันเมื่อไหร่เนี่ยปวดตาไปด้วยกันเนี่ยมันสั่นจนปวดหัวไปหมดแล้วทุกคนนิ้วก็ชาเลือดจะไม่เดินแล้วการขับมา 100,000 เมตรนี่มันใช้พลังชีวิตเยอะมากจริงๆนะนี่ขนาดแบบแวะน้อยที่สุดเท่าที่จะแวะน้อยได้แล้วนะเพราะว่าเราต้องอยู่ตรงหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นชั่วโมงกันเลยอะโดยที่โอ้โหต้องกดค้างตลอดเวลาแล้วคือมันเดินทางไกลมากๆอะบอกเลยว่าแทบจะหลับในตลอดเวลาเนี่ยหลับในเยอะ <laughs> ทางเทิงก็มองยากทางไหนนะซ้ายหรือขวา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 ทางเทิงก็มองยากมากเลยอะแต่เพื่อทุกคนนะเห็นขอกันเข้ามาเยอะแล้วและพี่จะทำแค่ครั้งเดียวนะ100,000เนี่ยไม่มาอีกแล้วนะใครขอเพิ่มจากนี้ที่ FC ตัวปลอมหมดเลยนะใครขอ1,200,000 100,000อีกโอ้โหคันนู้น100,000หน่อยคันนี้100,000หน่อย FC ตัวปลอมหมดเลยแล้วทำไมมันยิ่งเข้าใกล้แสนนี่คือแบบดูดิแมปน่าจะโหลดไม่ทันหรือปะแบบสั่นมากเลยอะสั่นจนแบบโอ้โหขับไม่ไหวแล้วเนี่ยแบบประคองรถก็ยากอะโอ้โหนี่แบบสุดๆแล้วอะโอ้โอ้พอใจเย็นใจเย็นอย่าพายุอย่าโดนพายุตอนนี้หลบก่อนหลบก่อนถ้าเราโดนพายุตอนนี้รถเราจะแหลกสลายเราจะโอ้โหกระเด็นไปไหนก็ไม่รู้ถ้าใครไม่รู้ว่าสั่นยังไงดูที่สาย <laughs> ดูที่หน้าจอดูความสั่นดูอ่ะดูกระจกนี่ดูมันสั่นแบบโอ้โห แล้วคือมันสั่นแล้วมันคุมรถยากมากด้วยไงแบบโยกซ้ายโยกขวายากมากอ่ะโอ้ร้านลุงร้านลุงร้านลุงก็ไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ไปลุ้นไปพร้อมๆกันอีก 4,000 เมตรสุดท้ายเราจะได้เจอไหมแม่เนี่ยแม่จะอยู่ไหมที่ 100,000 เนี่ยไปทุกคนอีกนิดเดียว 1,000 สุดท้ายแล้ว สุดยอดนี่คือความทรหดสุดยอดสุดๆแล้วแม่จ๋าแม่จ๋าหนูกลับมาแล้วแม่จ๋าโอ้โห map โหลดไม่ทันแล้วทุกคนดู map ดู map คือโหลดไม่ทันแล้วนะ map พังไปที่เรียบร้อย 100,000 แล้วทุกคนโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อนู่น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 นึกว่า 100,000 จะไม่มีเสามีเหมือนเดิมนะโอเค โอเคแหละทุกคนไม่ไหวแล้ว map โหลดไม่ไหวแล้วแล้วพี่ก็ไม่ไหวแล้วโอ้โหคือตอนนี้ทำอะไรไม่ไหวแล้วมาเรามาได้ไกลขนาดนี้เลยนะ ข้างหน้ายังไปต่อได้แต่พอแล้วอ่ะเท่านี้แหละทุกคน 100,000 เมตรที่ทุกคนใฝ่หาโอเคนะโอ้โหกระตุกไม่ไหวละฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยให้กับความพยายามในครั้งนี้ของพี่เอาละรักทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีนะทุกคนไปแล้ว